ฮะเรามีกันทั้งหมดกี่คน
ไม่รู้
เรามีกันทั้ง
ไม่รู้ว่าที่รู้ๆมาเอ่อแมปแมป ที เอ็น ที
จะกดปุ่มเอาด่านแรกก่อนเลยด่านแรกมาเลยไป
โอ้ยติดสโนเลด
อู้ยังไวอ่ะยังไวอ่ะยังไวอ่ะ
ติดสโนเลด
ยังไวอ่ะ
อ่าตูเป็นคน
ยังไวอ่ะ
มีน่ารักเต็มตัววะ
มันมีเสื้อกับกางเกงอ่ะ
แม่งแม่งใครได้ชุดไดมอนด์เต็มตัวไว้เฮีย
มันมันไม่มี
จริงนะเออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แพ้แล้ว
ติดเลยลิขสิทธิ์เลย
ค่อย ลิขสิทธิ์เลย
สองสาม
ไอโน่
แต่ไมโลมันบั๊กอะ
ไปชุบ
วิ่งไม่ไปอะ
เฮ้ย กูเลือดหนาวเว้ย อยู่ใจ อยู่ดีใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านำเฮ้ยอย่านำเฮ้ย
ไปดีกว่า
เชื่อกู ทางนี้ตรงนี้มีรูตรงนี้
ไปไหน
หยิบไปไหนแล้ววะ
มีรู ตรงนี้มีรูเนี่ย
โอ้โหมันไปอย่างไกลอ่ะ
ออกออก มีรู
โน่
ก็ทางนี้ดีกว่าวะอ้ำ
โอ้โห
One hour later.
มันไม่ได้ item วะ
โม โน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โม โน โน
โอ้ฟันไม่โดน วิ่งไวจังวะ เฮ้ยโอ้โห
ตาลา
ไอโน่ได้ยินมันอะบอกว่าอย่าเปิดเพลง
ไปตายเลยว่ะ ไม่ได้เปิดเพลงเว้ย
It was at this moment Jackson knew.
อ้า ยังรอดยังรอดยังรอด
มีคนตายครับ
นี่ไอ้ยี่นี่ไปนะไป ไปแกเราไป อูกะอูกะอูกะ
สงสัยแค้นจัด โอ้ยใครกดคลิป
อูกะ
โอ้โห
เนี่ย
ไม่กด เอ๊ะ ลบแม่ง
เออลบของดีมาก
เฮ้ยใครกด item วะ
ลบของดีมากดีมาก ชักช้า
อะไรมันมีอุโมงค์ด้วยอ่ะ
เลือกอุโมงค์ไหนเจ๊
อ๋ออุโมงค์ไม่อะไรวะเนี่ยอะไรเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเดินย้อนกลับทำไมน่ะเดินย้อนกลับทำไมเฮ้ย
stream เปิดเลย
Two hours later.
กูมีดาบ
เอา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 มีคนกดปุ่มเล่น
หยุดกูมีปืน
ผลของการกดปุ่มเล่นนะฮะ
โอ้ค้างเลย
ไม่รู้ว่าไปโคตรไวเลย
ไม่ได้
วันนี้กูจะมาฝึกความแม่นการยิงวัว
โอ้โหดู ขี้โกง
โอ้โคตรไว
ไปละ ชุบชุบชุบวิ่งวิ่งไปที่ตูน
ขนาดนะ
ดูมันดี โอ้โห
มึงดูดิอูกูอมตะแล้วนะเนี่ย
<laughs> มีการฆ่าเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาเอาดาบมาเอาดาบมากูให้
ไม่เอาไม่เอา
เอาดาบมากูให้
ไม่เอา
เนี่ยเดี๋ยวกูก็ตายแล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม ไอ้เหี้ยตัวการไอ้สัตว์ไปแล้ว
โต้ดูข้างหลังเราเด็กโต้โต้ ดูข้างหลังดิ
อะไร
เรายืนอยู่บนรั้วได้
ตายทั้งตัวการ มึงอย่า อย่าอย่าอย่าไอ้
ชนะแล้วครับน้อง
ซันนี่ ไอ้ไอ้เวนนี่
Two thousand years later.
ไอ้เชี่ยใครใครกรอบเต็มชุดเลยวะ เฮ้ยขอบคุณ
ๆอ๋อ
เฮ้ยเราบัฟเกี่ยวเราเป็นก่อนดิ
เกือบตา
เรื่องของมึงดิมึงไอ้ตัวการ เอ้าไม่ใช่ไอ้อ้าไม่ใช่ตัวการไอ้ตัวการวิ่งไปแล้วนะ
ตัวการตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ไอ้เวน ไม่ไม่ ตีกูตีกู ตี ตีตีทำไมกูไม่ลอยสักทีวะช่างหัวช่างหัวการลอย กูแพ้แล้ว
ไม่มาเลย
ทำไมเลื่อนแม่งแบบอมตะมากเลยเว้ย
ใครสนใจให้เพิ่มเลือดบ้าง <laughs>
ไอ้เหี้ยมุมมองที่สองแบบกูกูดูหลังตัวเองอ่ะกูกระโดดอ่ะ
เพิ่งได้อาวุธไอ้สัตว์ ตั้งนานเพิ่งได้